โนะสวัสดีค่ะ บ้านและห้องเช่านะคะ แปลงนี้นะคะอยู่หลังปั๊ม พี ที ค่ะทุกท่าน ที่ดินขนาด หนึ่งไร่ สิบห้า ตารางวานะคะ อยู่หลังปั๊ม พี ที นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอยลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ห่างจากถนนพหลโยธินเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย วิวภูเขานะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ มีความสงบนะคะ บ้านชั้นเดียวหนึ่งหลังขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีเป็นบ้านเช่าสามหลัง ปล่อยเช่าได้ในทันทีเลยค่ะ มีรายได้เข้าเลยนะคะ พร้อมมีรายได้นะคะ แปลงนี้ ที่ดินหน้ากว้างค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ ห่างจากถนนหลักก็แค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะทุกท่าน บรรยากาศเงียบสงบเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งไร่ สิบห้า ตารางวา สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ